ค่ะวันนี้นะคะ พวกเรานักศึกษาสาขาวิชาพัฒนาการท่องเที่ยวของมหาวิทยาลัยแม่โจ้แพร่นะคะ ก็ได้ออกมาลงพื้นที่จริงนะคะ เป็นการเรียนรู้นอกห้องเรียนค่ะ วันนี้พวกเราก็มาที่ไร่เพิ่มพูนนะคะ ไร่เพิ่มพูนก็จะมีจุดเด่นที่ผลโกโก้นะคะ จะมีทั้งต้นโกโก้ค่ะ อันนี้จะเป็นโกโก้แบบดิบนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นแบบสุกแล้วค่ะ ซึ่งผลโกโก้นะคะ ก็จะมีประโยชน์ได้ทั้งลูกเลยค่ะ ทั้งเปลือกทั้งเมล็ด ทั้งแกนกลางทุกอย่างนะคะ ส่วนที่ไร่เพิ่มพูนนี้นะคะ ก็จะมีผลิตภัณฑ์ ที่ทำจากผลของโกโก้
สวัสดีค่ะ พี่แมวนะคะเป็น เจ้าของสวนโกโก้นะคะโกโก้บ้านไร่ค่ะ โกโก้บ้านไร่เพิ่มพูนของเราอยู่ที่หน้าเทศบาลช่อแฮนะคะ อยู่ที่ตำบลช่อแฮอำเภอเมืองจังหวัดแพร่นะคะ ที่สวนของเราก็จะปลูกโกโก้นะคะ ปลูกโกโก้ตัวนี้เลย นี่คือโกโก้นะคะ ทำการปลูกแปรรูปตั้งแต่ต้นจนไปถึง เข้าสู่กระบวนการทำเป็นเครื่องดื่มนะคะ ตั้งแต่ต้นน้ำปลายน้ำแล้วก็ต้นน้ำกลางน้ำแล้วก็ปลายน้ำค่ะ ที่บ้านไร่ของเราจะมีผลิตภัณฑ์จากโกโก้นะคะ ที่เราแปรรูปแล้วก็มีวางจำหน่ายอยู่ที่หน้าร้านเลย สามารถเข้ามาแวะชมที่สวนได้นะคะ มาเที่ยวชมสวนโกโก้ มาดูขบวนการแปรรูป หรือว่ามาชิมผลิตภัณฑ์จากโกโก้ของจังหวัดแพร่เราตำบลช่อแฮของเราได้เลยนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ
ไม่เหมือนมังคุดมันเหมือน
กัดเลยใช่ไหม
กระท้อนที่หวานเนื้อกระท้อนที่หวาน
ใช่ กัดเลยเหรอ แล้วก็เราเอาไว้ดองใช่ไหมอาจารย์ เมื่อกี้อาจารย์กินกับน้ำผึ้งนะขมไหมไม่ขมเนาะ ไปต้มทำเป็นย้อมผ้าได้นะ เปลือกเขาอะค่ะ ย้อมเป็นสีน้ำตาลเลยอะ
กูยังแกะนี้ไม่หมดเลย
การหมักนี่ประมาณ7วันค่ะ ตากนี่ประมาณ14วัน
ซึ่งที่นี่นะคะก็จะมีผลิตภัณฑ์ที่มาจากโกโก้ เช่น dark โกโก้ค่ะ ผงโกโก้ แล้วก็เป็นเครื่องดื่มที่นำโกโก้ไปใส่ในทุกๆ เครื่องดื่มค่ะ เช่นคาปู
เขาเลขกอเข้าสู่หลักการเลขกอมันจะมีอยู่3ระดับ
โกโก้ค่ะ
ค่ะระดับ